สวัสดีครับพบกับผม วี สามร้อย นะครับ วันนี้ฮะมาทำการ present ทำมาหาแดก X COVID สิบเก้า ขายหนีตายเพราะโควิด สิบเก้า กับรถ BMW Z สี่ E แปดห้า Convertible รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉม Minor Change ที่เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องแบบเดียวกับ อี แปดสิบเก้า หรือ เอ็น ห้าสิบสอง นั่นเอง ใครที่อาจจะไต่งบไปไม่ถึงตัว Z สี่ อี แปดสิบเก้า นะครับ สามารถเลือกซื้อรถคันนี้ได้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบสอง ตัวเดียวกันนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดรถกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิดราคาไปเลยนะครับ ลดจาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เหลือเพียงหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทคุณได้อะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันรถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงานรถสภาพสวยเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขัดสีเคลือบแก้วให้ใหม่อีกนิดหน่อยนะครับผมไฟหน้าเป็น minor change มีไฟ daytime เป็นวงแหวนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็น Bimmer แบบสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับผมรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถจดประกอบนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียภาษีครบนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ที่ เจ็ดแสน บาทอ่ะเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันต่อนะครับ ช่วงล่างรถคันนี้เป็นล้อแม็ก บี บี เอส แอล เอ็ม ขอบ สิบแปด ยางปี สิบเก้า เบิกใหม่เป็นยางค้างปี แต่ยางแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับล้อเบิกใหม่ยางเบิกใหม่ คุณไม่ต้องเปลี่ยนยางใช้ได้ยาวๆ ช่วงล่างเป็นแบบ Junior Concept นะครับผมโช้คเบิกใหม่ด้วยนะครับ ด้านข้างของรถนะครับ มีโลโก้บ่งบอกว่าเป็น สองจุดห้า ไอ ตรงรุ่น ซึ่งเป็นแบบเดียวกับตัว อี แปดสิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันหน่อยนะครับ รถคันนี้เนี่ยมันจะเก็บของได้ไหมนะ ระหว่างที่เราเปิดประทุนเนี่ยต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยผ้าประทุนเขาจะมีในส่วนที่เก็บไม่เกี่ยวกับในส่วนช่องเก็บของสัมภาระด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันหน่อยครับผม ซอกเดิมไม่มีการแกะครับ เดิมๆสนิทเดิมไม่เคยถอดฝาท้ายไม่เคยถอดโช้คยังดีอยู่นะครับผมในช่องสัมภาระด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างอุปกรณ์เดิมครบไว้เรียบร้อยนะครับผมซอกเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับอ่ะเปิดมาแบตเตอรี่นะครับครบหมดนะครับแบตเตอรี่นี่ยังไม่เก่าสตาร์ทติดชึ่งชึ่งเดียวติดเลยนะครับไฟท้ายเนี่ยบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้เป็นตัว minor change นะครับเป็นแดงขาวนะครับผมถ้าเป็นก่อน minor change เนี่ยมันจะเป็นแดงส้ม ภายในรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับใหม่ๆเลยเป็นปรับมือนะครับยังไม่ใช่ไม่ใช่ตัวปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนะครับผมต้องบอกว่าด้วย shape พวงมาลัยด้วยท่านั่งเนี่ยเราขับแล้วรู้สึกสปอร์ตซึ่งรถมันก็สปอร์ตอยู่แล้วมันเป็นสไตล์ convertible ซึ่งเป็นรถทรงที่ถ้าคุณหารถเอาไว้เปิดประทุนขับเล่นๆ สนุกสนุกกับบรรยากาศดีๆ ในช่วงหน้าหนาวนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ท่านได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะก่อนอ่ะปรับขึ้น ให้เหมาะกับท่านั่งก่อนอ่ะประมาณนี้นะครับ รถเกียร์ออโต้นะครับประทุนเปิดปิดไฟฟ้าที่วางแก้วครบวิทยุหนึ่งดินนะครับผมติดมาเรียบร้อยนะครับวิทยุเดิมไม่มีแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยแล้วคันนี้สตาร์ทมาไม่มี warning รถวิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถ สิบ กว่าปีวิ่งประมาณนี้ไม่แปลกหรอกครับ รถไม่มีไฟ warning โชว์มีไฟแต่น้ำมันเครื่องกับประตูที่เปิดไว้วิทยุหนึ่งดินรถคันนี้แอร์ยังไม่ออโต้เพราะรุ่นตัวแอร์ออโต้ตัวนี้จะยังไม่มีนะครับผมรถรุ่นนี้เนี่ยถ้าจะถัดที่เป็นท็อปกว่านี้ก็คือรุ่น เอส ไอ แต่ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ใครสนใจต้องบอกว่าเดี๋ยวเราทำการ service เช็คแอร์เช็คช่วงล่างเช็คหน้าเครื่องให้นะครับผมว่ารถคันนี้มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลกันนิดนึงครับผม รถคันนี้ต้องบอกว่าได้อารมณ์เป็นหกสูบเรียงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับเครื่องยนต์เป็นเบนซินเกียร์ออโต้หกสูบเรียงโช้คเปลี่ยนมาเป็น Junior Concept เราดูห้องเครื่องว่าสะอาดแห้งสติกเกอร์เดิมจากโรงงานครบหมดแก้มเดิมไม่มีการถอดสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบหมดนะครับอาจจะมีคราบขี้ยานิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเราจัดการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้นะครับผมแก้มเดิมไม่มีการแกะแผงบางหม้อน้ำไม่มีการแกะหม้อน้ำเดิมกระปุกพักน้ำเดิมนะครับก็บ่งบอกได้ว่ามันยังเป็นของเดิมอยู่นะครับโช้คหน้าใช้ได้ดีอยู่ฝากระโปรงมีขยับบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้มีการแกะแน่นอนร่องรอยแทบไม่มีเลยฝาเครื่องก็ไม่ได้เยอะก็จะมีร่องรอยของการใช้งานนะครับตัวหกสูบเรียงนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบเดียวที่โฉม แซด สี่ เนี่ยจะเป็นหกสูบหมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็น สองจุดสอง หรือ สองจุดห้า นะครับแล้วคันนี้เป็นเบนซินเกียร์ออโต้เอาเป็นว่าย้ำราคากันอีกรอบนะครับคันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทลดกระหน่ำไปเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสน บาทใครสนใจก็โทรกริ้งกลางเข้าไปได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรืออีกช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท สามร้อย underscore garagelife ก็จะมีทีมงานคอยตอบให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครอยากดูไลฟ์ Facebook คันไหนตอน สี่ห้า ทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวพี่แชมป์จัดให้นะครับยังไงก็ request เข้ามาได้ยังไงวันนี้ผม วี สามร้อย ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับรถเปิดประทุนนะครับราคานี้ไม่ได้มีเยอะลองเข้ามาดูกันเดี๋ยวเราจัดการเก็บสปาเคลือบแก้วภายในห้องเครื่องถ่ายของเหลวให้ย้ำนะครับรีบจองเลยนะครับ